สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการดูเรื่องราวความรักหรือดูดวงความรักในเดือนตุลาคมปี 2564 นั่นเองนะคะ ทั้ง 12 ราศีแต่คลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์อลิสใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทย ดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศีใครดูแบบตะวันตกเนี่ยสามารถปรับฟังปรับใช้ได้ค่ะ ทุกอย่างไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะ ให้ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวเองและได้คำแนะนำกลับไปปรับใช้ อันนั้นถือว่า complete ในการทำคลิปของอลิสแล้วนะคะชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรเป็นชาวราศีธาตุดินด้วยเนาะอลิสจะเริ่มที่คนโสดก่อนเหมือนเดิมค่ะ ใครที่มีสภาวะแอบชอบนะคะ คนโสดจะอยู่ในโหมดของแบบแอบชอบยังไม่ได้จริงจังยังไม่แสดงตัวยังไม่ได้มีคนคุยอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในสถานะโสด ส่วนใครที่มีตัวละครคุยแล้วเดทแล้วอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในสถานะคนมีคู่ด้วย ดังนั้นแต่ถ้าใครรู้สึกคบซ้อนอยู่ไม่แน่ใจอยู่สถานะไม่ชัดเจนอะไรเลย ฟังทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะ แล้วนำคำแนะนำไปปรับใช้เนาะวันนี้ใช้ในตัวของ The Book of Shadow Volume 2 นะคะ หยิบไพ่ให้แล้วนะ ขอเริ่มที่คนโสดก่อนละกันนะจ๊ะ สำหรับคนโสดค่ะ ขอดูเรื่องของว่าสาเหตุของชาวมังกรที่จะโสดจริงๆทำไมมันถึงโสดมาจนถึงจะปลายปีอยู่แล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครหรือมีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรือถ้ายังจะโสดในเดือนตุลาคมมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเริ่มที่ความคิดก่อนนะคะหรือตัวทัศนคติ mindset ของชาวมังกรไม่ได้สนใจเรื่องความรักแบบจริงจังถามว่าบางทีเนี่ยชาวมังกรเวลาที่ได้รักเนี่ยรักแล้วรักเลยรักเอ่ยเตยหอมบูชาความรักรักแล้วรู้สึกว่า คือเขาเรียกว่าเทิดทูนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมักจะสูญเสียตัวตนทุกครั้งเวลาที่มีความรักหรือได้รักใครจริงๆจังๆมากๆดังนั้นค่ะเวลาที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบนั้นอะบางทีพอเริ่มทบทวนตัวเองแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบตัวเองแบบนั้นเนี่ยคุณก็เลยกลับมารักตัวเองดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ชาวมังกรรักตัวเองมากๆเอาเหอะค่ะต่อให้เจอคนที่แบบเทพบุตรอะไรมายืนอยู่ตรงหน้าถ้าฉันจะรักตัวเองสักอย่างฉันจะขออยู่กับตัวฉันชาวมังกรก็จะเลือกอยู่กับตัวเองแน่นอนแล้วเลือกกับสิ่งที่ตัวเองรักที่จะทำรักสิ่งไหนก็จะอยู่กับสิ่งนั้นได้คือไม่จำเป็นต้องมีใครสักคนมาดึงให้กลายเป็นภาระดังนั้นความรักของชาวมังกรถ้าคิดว่าจะโสดก็คือว่าความรักนั้นต้องไม่ใช่ภาระเข้าใจไหมคะเข้าใจอลิสเลยเนาะเพราะจริงๆอลิสก็เป็นชาวมังกรเหมือนคุณนั่นเองนะคะซึ่งค่อนข้างจะแบบว่ะเนาะเหมือนอ่านตัวเองไปด้วยแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันใครที่บอกเป็นมังกรแล้วแบบอลิสไม่เห็นตรงเลยคุณไปดูแบบลัคนาต่อได้นะคะ <laughs> คุณไปดูแบบลัคนาได้แต่จริงๆแล้วเรามองว่ามังกรเนี่ยจะมีลักษณะกลิ่นอายแบบนี้มากกว่ากับการที่เรายังโสดอยู่หรือว่า รู้สึกว่าแบบอยู่กับตัวเองจริงๆอยู่กับเรื่องราวชีวิตของตัวเองที่อยากจะทำนะคะเพราะไพ่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเดือนตุลาเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรนอกจากสิ่งที่ตัวเองอยากจะสนใจจริงๆอะคือใครมาฉุดให้ไปเรื่องตรงนั้นไปตรงนี้ก็ไม่สนใจขอเรื่องที่ตัวเองสนใจอย่างเดียวก็พอมันเลยทำให้คุณโสดคุณไม่ได้ไปโฟกัสสมมติใครมาแนะนำอย่างที่บอกอะว่ามีคนเอาสมมติเอาผู้ชายเอาผู้หญิงมาให้คุณเลยมาประเคนให้คุณเลยก็ถ้าคุณไม่ได้สนใจก็คือไม่ได้สนใจเนาะชาวมังกร ทีนี้เรามาดูเสน่ห์ดึงดูดกันนิดนึงนะเสน่ห์ดึงดูดของชาวมังกรในเดือนตุลาคมนะจ๊ะ ฮะ เสน่ห์เหรอ มีไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะแต่ว่าจะมีก็คือว่าชาวมังกรต้องแสดงออกไปอะถ้าชาวมังกรไม่ได้แสดงก็ไม่มีเสน่ห์ไปเลยจ้าอยู่กับตัวเองไปเลยอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเสน่ห์ดึงดูดจากทางโซเชียลนะคะหรือว่าในทางที่เราแบบเหมือนงานแบบอลิสแบบเนี้ยเนาะการที่ได้แบบว่าแสดงตัวตนตัวเองออกไปหรือว่าแบบเอ้ยลง story บ่อยๆโพสต์บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเขาเรียกว่าขายความเป็นตัวเองให้ได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ดึงดูดคนเข้ามาในมุมมองของแบบคนก็จะเข้ามาสนใจมันก็จะมี2แบบแหละไม่เข้ามาสนใจก็มองว่าเราประหลาด <laughs> มองอยู่2แบบเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่ามีเสน่ห์ไหมเดือนตุลาถือว่ามีอยู่ค่ะมีคนเข้ามามองเข้ามาส่องเข้ามาสนใจแต่ถามว่ากล้าเข้ามาแบบตรงๆกับชาวมังกรไหมอลิคิดว่าไม่นะไม่ค่อยกล้าเข้ากับชาวมังกรมากมังกรมันเหมือนที่บอกอ่ะดูดิพูดแล้วยังติดเลย คือถ้ามันมีตัวเองจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้สนใจใครอ่ะต่อให้คนมาอ่อยอ่ะอ่อยแบบชัดเจนมากเลยนะมังกรยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขามาอ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำให้มันเหมือนตีซึนตีมึนไปได้เสน่ห์ก็เลยแบบอ๋อเหรอฉันมีเสน่ห์เหรออ๋อขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยมัน ชาวมังกรเลยมองว่าตุลาคมก็อยู่กับตัวเองไปถ้าจะมีเสน่ห์ก็จะดึงคนทางโซเชียลซะมากกว่าที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณมาถามคุณมาแบบจีบคุณอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดูคำตอบว่าแล้วเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสไหมที่ตัวเองจะได้แบบ มีใครสักคนเข้ามามีคนในหัวใจหรือว่าอะไรนะคะ เรามองว่าคุณเจอนะ คุณจะมีเจอคนที่คุณรู้สึกชอบรู้สึกดีด้วยนะคะแต่ค่อนข้างเหมือนตัวเองนะจะไม่ได้แตกต่างคือ มีความเหมือนคุณมากๆมีความคล้ายคุณมากคนที่มีอะไรที่คล้ายๆกับคุณเหมือนกับคุณเนี่ยดูสิ เรารู้สึกว่าเนี่ยมีอิทธิพลกับชาวมังกรจริงๆก็คือถ้าแตกต่างกับชาวมังกรไปเลยมังกรก็จะไม่สนใจมังกรรู้สึกว่า แตกต่างมากขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีอะไรคล้ายกันสักแบบสมมติมี5อย่างเนาะสมมติ5อย่างเหมือนกัน3อย่างจะขาดไป2อย่างมังกรก็โอเคแต่ถ้าแบบ เหมือนกันแค่อย่างเดียวแล้วแบบหุยทุกอย่างมันแตกต่างไปหมดมังกรจะไม่โอเคแล้วก็รู้สึกว่าก็ได้แค่มองอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกนะว่า คนโสดอะหรือกำลังแอบชอบอยู่อะเรารู้สึกความเป็นตัวคุณอะมันกำลังชายออกมามันกำลังแสดงออกมาค่อนข้างเยอะจนทำให้คนที่คุณอาจกำลังแอลเอิญเขาอยู่นะหรือกำลังคุยอยู่กำลังชอบเขาอยู่เนี่ยเขาก็จะได้เห็นมุมของคุณอีกแบบหนึ่งเหมือนกันแล้วความนี้มันก็จะโยนไปที่ว่าเขารับได้หรือรับไม่ได้แล้วนะคะมันไม่ใช่เป็น part ของคุณตัดสินนะชาวมังกรมันจะเป็น part ที่คนคนนั้นที่คุณกำลังชอบเขาอยู่อ่ะเขาจะอาจจะตัดสินคุณก็ได้ดังนั้นค่ะเวลาที่คุณจะแสดงอะไรออกไปอย่างที่อลิสบอกไปว่าเรื่องของเสน่ห์เนี่ยหรือความดึงดูดของชาวมังกรนะคะเวลาที่เราแสดงตัวตนออกไปเนี่ยบางคนก็อาจจะรู้สึกชื่นชอบกับความเป็นตัวคุณแต่บางคนก็อาจจะมองคุณว่าแปลกหรืออาจจะ judge คุณหรือว่าตัดสินคุณไปเลยก็ได้ว่าทำไมคุณเป็นคนแบบนั้นแบบนี้อยู่ที่ว่าชาวมังกรจะกลับมารักตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าแคร์ไหมล่ะที่ฉันจะเป็นแบบนั้นนะดังนั้นสิ่งที่คุณทำนะคะบนโลกใบนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องถูกตัดสินอยู่แล้วจากคนภายนอกดังนั้นคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำไปค่ะมังกรคุณเป็นคุณมาตั้งนานอยู่แล้วอะอลิคิดว่าคุณเป็นคุณมาตั้งนานแล้วคุณก็ไม่ค่อยมีใครมาเปลี่ยนอะไรได้เท่าไหร่หรอกแต่ถ้ามังกรจะเปลี่ยนอ่ะมันต้องเปลี่ยนให้ดีขึ้นแล้วถ้าจังหวะที่ชาวมังกรดื้อมากจริงๆอ่ะมันก็จะเจอคนเขาเรียกว่ามากดชาวมังกรทำให้มังกรเปลี่ยนได้เหมือนกันอันนี้สำหรับสายคนโสดแล้วก็แอบรักแอบชอบเนาะดังนั้นเดือนนี้ถือว่าอาจจะอยู่กับตัวเองอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆอยู่กับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆซะมากกว่าแต่ว่า เรื่องของคนเข้ามาเนี่ยคุณจะตัดสินใจคุยกับเขาหรือไม่คุยกับเขาอลิสบอกเลยว่ามันอยู่ที่คุณแล้วเพราะว่ามีคนเข้ามาหาคุณแน่นอนจากในเดือนตุลาคมนี้มีเสน่ห์นะจ๊ะชาวมังกร ต่อไปนะใครที่แบบว่าเฮ้ยเดทอยู่มีคู่แล้วก็รู้สึกซับซ้อนอะไรเงี้ยลองฟังคนสถานะมีตัวละครนิดนึงค่ะเพราะว่าอันนี้จะพูดเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคนสองคนแล้วนะชาวมังกรเป็นธาตุดินนะคะส่วนใหญ่แล้วอลิสต้องบอกว่าชาวธาตุดินเนี่ยค่อนข้างจะ คู่คี่สูสีกับชาวธาตุลมอยู่เหมือนกันนะคะหรือว่ากับชาวธาตุ ไฟนะคะมีลมกับไฟนี่แหละที่ทำให้ดินรู้สึกว่ามันแบบหวือหวาขึ้นมาได้นะคะหรือว่ารู้สึกดีมากๆหรือว่าแบบชาวธาตุน้ำจริงๆเรารู้สึกว่าดินเข้ากับทุกธาตุได้หมดแหละแต่เพียงแค่ว่าจะเข้าได้ดีขนาดไหนแค่นั้นเองนะดูความสัมพันธ์ของชาวมังกรนิดนึงค่ะสำหรับคนรักนะคนมีคู่ที่ผ่านมาโอ้ชาวมังกรก็โหมดจำศีลมาสักระยะหนึ่งเนาะหรือว่าอยู่กับตัวเองเป็นตัวเองหรือว่าเขาเรียกว่าโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำ นะคะคนรักก็เข้าใจความสัมพันธ์อยู่ในความแบบเรื่อยๆนะคะหรือเริ่มต้นไปเรื่อยๆใครที่เพิ่งคบกันเนี่ยก็ความรักข้าวใหม่ปลามันก็ยังทำงานเพราะชาวมังกรถ้าเริ่มได้รักแล้วเริ่มมีแฟนแล้วก็ค่อนข้างจะเต็มที่เหมือนกันแล้วก็คือคาดหวังแหละเรามองว่ามันเป็นความคาดหวังแต่สำหรับใครที่ คุยกันอยู่เดทกันอยู่อะไรประมาณนี้เนาะเรามองว่าความสัมพันธ์ยังแบบ ที่ผ่านมาที่คุณคุยกันอยู่อะมันยังแสดงตัวตนแบบเหมือนต่างคนต่างเป็นอะแต่ว่าไม่ได้เข้าใจ กันและกันซะมากกว่าเนาะดังนั้นชาวมังกรที่คุยกับอีกคนนึงหรือคนที่คุยกับชาวมังกรอยู่แล้วมาฟังมาส่องอยู่เนี่ย เรารู้สึกว่ามังกรก็ไม่เข้าใจใครสักเท่าไหร่อะที่ผ่านมาคือเหมือนมีแต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจแต่ตัวเองแค่เข้าใจตัวเองยังยากเลยยังจะไปนั่งให้เข้าใจคนอื่นอีกฉันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอะไรประมาณนั้นเฉยๆเนาะความสัมพันธ์มันก็เลยทำให้ชาวมังกรอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็เลือกตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ตัวเองรู้สึกดีรู้สึกที่อยากจะทำมันถึงจะทำแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ดีไม่อยากทำก็ ไม่ทำอะไรเลยเหมือนกันนะคะความสัมพันธ์ก็ปล่อยซึมแล้วก็ชาวมังกรเนี่ยบางทีเราก็ค่อนข้างเก็บตัวใน 2-3 เดือนที่ผ่านมามันไม่แปลกด้วยที่ว่าคนที่คุยกับชาวมังกรแล้วหายไปที่คุณคุยอยู่แล้วเขาหายไปอ่ะอาจจะไม่ใช่เพราะเขานะอาจจะเป็นเพราะคุณนั่นแหละที่ คุณเองไม่ได้แบบว่ากระเตื้องหรือกระตุ้นอะไรให้เขารู้สึกอยากจะคุยกับคุณต่ออะไรประมาณนั้นนะทีนี้ สิ่งที่โดดเด่นเลยในเดือนนี้ของความสัมพันธ์ค่ะเรามองว่าไม่ใช่ความรักไม่ใช่คนสองคนและแต่เรารู้สึกเห็นเป็นความเป็นบริวารมากกว่าเนาะชาวมังกรเองเนี่ยเริ่มจะออกไปแบบสังสรรค์ไปเจอเพื่อนไปเจออะไรใครที่มีแฟนเป็นชาวมังกรแล้วมาฟังอยู่นะบอกเลยว่าตอนนี้มังกรโหยหาความว่าสังคมมากกว่านะคะดังนั้นคนรักต้องเข้าใจชาวมังกรนิดนึงนะว่าช่วงนี้มังกรเองจะ ไม่ค่อยแบบว่ารู้สึกอยากอยู่กับคนรักเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าอยากจะได้กระตุ้นของความแบบเฮลกับเพื่อนอะรู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะไปสนุกอยากจะปลดปล่อยตัวเองอยากจะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีแฟนอะมังกรชอบวางตัวกับแฟนไงชอบวางตัวชอบวางฟอร์มชอบแบบคือถ้ามีแฟนอยู่ก็ไม่อยากที่จะทำให้แฟนแบบรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนจะระแวงระวังคือรักเวลารักมันก็รักแล้วมันก็เต็มที่ใช่ไหมดังนั้นในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยชาวมังกรก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากแบบไปรีแลกซ์กับเพื่อนครอบครัวหรือว่าไปอยู่กับโลกของตัวเองกับสิ่งตัวเองอาจจะติดซีรีส์ไปเลยก็ได้หรืออาจจะแบบกำลังคลั่งอะไรกับบางอย่างอยู่อาจจะอยากอ่านหนังสือให้จบ ดังนั้นใครเป็นแฟนกับมังกรเดือนนี้ก็คือเรามองว่า คงต้องปล่อยมังกรในช่วงเดือนตุลาคมให้เขาอยู่กับสังคมที่เขาอยากจะอยู่หรือโลกของเขาที่เขาอยากจะอยู่ก็จะดีมากเพราะมันจะโดดเด่นมากเลยว่าถ้ามังกรชาร์จแบตตรงนั้นเต็มแล้วเนี่ยพอเขาเต็ม full charge แล้วนะ เขาก็จะมาดูแลคุณได้แต่ถ้าคุณไปแบบดึงชาวมังกรไม่เข้าใจอ่ะปัญหาเกิดขึ้นเลยเห็นไหมเพราะปัญหาคืออย่าทำให้มังกรรู้สึกว่าถูกกดดันและตีกรอบหรือว่าถูกตัดสินมังกรเกลียดเรื่องหนึ่งเลยนะคะคือการที่ทำให้ถูกขายหน้าในที่สาธารณะดังนั้นใครที่เป็นแฟนกับมังกรแล้วชอบหักหน้ามังกรเป็นแฟนแล้วชอบหักหน้ามังกรนะคะมังกรจะเริ่มนับ1 2 3ตัดไม่เอาต่อให้คุณจะเป็นคนที่ perfect แค่ไหนแต่ถ้าชอบหักหน้าชาวมังกรทำให้มังกรเสียหน้าใน ในแบบกับสังคมเขาหรือสังคมของคุณมังกรไม่เอาไม่ยอมแล้วก็บอกเลยว่าเป็นการปะทะแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงด้วยดังนั้นชาวธาตุอื่นๆหรือราศีอื่นๆหรือเป็นมังกรด้วยกันเองนะคะมังกรด้วยกันเองอาจจะไม่เพราะว่าจริงๆแล้วชาวมังกรไม่ค่อยหักหน้าแฟนอยู่แล้วแต่ว่าชอบถูกแฟนหักหน้าแล้วมังกรจะไม่ชอบอ่ะดังนั้นระวังเรื่องนี้เพราะเป็นปัญหาหลักเลยที่คุณเอาเราระหว่างคุยด้วยนะสำหรับคนคุยจะ commitment หรือจะได้ commitment เนี่ยอยู่เรื่องนี้เลยเวลาที่คุณเอาเรื่องของมังกรไปเล่าไปพูดเนี่ยแล้วทำให้มังกรรู้สึกแย่หรือว่าดูไม่ดีอ่ะ อัตรามังกรมันจะขึ้นทันทีแล้วสุดท้ายก็จะผลักออกไปนะจ๊ะ สุดท้ายเลยอยากจะแนะนำไว้เลยว่า เวลาจะมองความรักชาวมังกรทุกๆคนเลยนะคะว่า คุณเองก็ต้องรีแลกซ์ปรับมุมมองหลายๆอย่างเหมือนกันในเดือนตุลาคมนี้แล้วก็ลินรู้สึกว่าอยากให้ชาวมังกรเนี่ยพยายามหาอะไรที่หวือหวาให้กับแฟนด้วยเหมือนกันคุณอยากจะ full charge กับตัวเองอยากจะเติมเต็มให้กับตัวเองกับความสุขของตัวเองแต่อย่าลืมว่าถ้าคุณมีคนรักแล้วคุณต้องหันกลับไปใส่ใจบ้างเพราะบางทีแล้วมังกรก็น่าตีนะคะที่คุณเองก็ละเลยคนรักมากเกินไปปล่อยซึนมากเกินไปหรือแบบความที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากจะตีกรอบคนรักแต่การไม่ตีกรอบอะไรเลยมันทำให้คนรักรู้สึกว่าคุณไม่ใส่ใจเขาคุณใส่ใจแต่ตัวเองคุณไม่ได้สนใจกับความสัมพันธ์มันเลยอาจจะเป็นปัญหาของความสัมพันธ์และความรักได้ฝากไว้นิดนึงนะจ๊ะสำหรับชาวมังกรที่มีแฟนมีคนรักหรือมีคนคุยอยู่ตอนนี้อยากให้คุณรีบเติมพลังตัวเองให้เต็มแล้วก็ไปเติมให้กับคนรักของตัวเองด้วยถ้าคุณเติมช้าไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะแย่เข้าให้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับชาวมังกรทุกๆคนเลยค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจมีนัดกันทุกๆเดือนแบบนี้ทั้ง12ราศีนะคะแล้วก็ใครชอบเล่น Pick a Card ในช่องอริสมีอีกหลายคลิปมากลองเข้าไปดูกันหน่อยนะจ๊ะ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย